สีฟ้า อ่า อ่าลองฟังเสียงเขาพูดสิเอาเสียงเสียงไอ้ชื่ออะไรนะ
แตะด้วยนะ
ပြဿနာတွေအများကြီးကြုံတွေ့ရတယ်။အိမ်သားတွေလည်းလမ်းတွေလည်းမလို့လမ်းတွေမျိုးတွေလည်းမဖြစ်စေချင်ဘူးပေါ့။ဒီလိုမျိုးဖြစ်တဲ့အတွက်ကျွန်တော်တို့လည်းအများကြီးဝမ်းနည်းတာပေါ့။ကျွန်တော်တို့ရာသီတိုင်းလည်းကျွန်တော်တို့ဒီလိုမျိုးဖြစ်ခဲ့တဲ့ဟာကိုစံနမူနာယူပြီးတော့နောက်ဒီလိုမျိုးလည်းမလုပ်သင့်ဘူးပေါ့။ဒီလိုကိစ္စတွေမလုပ်သင့်ဘူး။
บัดนี้เป็นครั้งที่ แปดสิบห้า ตรงกับวันที่ สอง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ข้าพเจ้านายพัชรธรรมปราโมทย์ ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย โปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้า เป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป ชุมนุมเทวดา สามันตาจากวาเรสุ อัตราคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสะ สุนันตุสักขโมขทัง สักเคกาเมจะรูเป ทิริสิขารตะเต จันตริเควิมาเน ทีเปรัตเทจาคาเม ตารุวานาคาหเน เคหะวัตถุมหิเขเต ภุมมาจยันตุเทวา ชะระธาระวิสเม ยัคขคันทพนาคา ตินทันตาสันติเกยังมุนิวรวัจจนัง สาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนัตกาโร อะยัมภทันตา ธัมมัสสวนกาโร อะยัมภทันตา ธัมมัสสวนัตกาโร อะยัมภทันตา บทสวดนมกสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสัจจกริยคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสถิเตโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสถิเตโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสถิเตโหตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถอัตตายาสัพพะปานินัง ปุเรตวาปรมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหตุสัพพุปัทวา มหาการุณิโกนาโถหิตายาสัพพะปานินัง ปุเรตวาปรมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหตุสัพพุปัทวา มหาการุณิโกนาโถสุขายาสัพพะปานินัง ปุเรตวาปรมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหตุสัพพุปัทวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสักเคนะสัทธิงปัจจมะเตหิภิกขุสัตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจะโลกธาตุเทวตาเยภุยนะสันนิปริตาโหติภควันตังทัสนยาภิกขุสักขัญจะอัคโทจตุนังสุทาวาสกายิกนังเทวนังเอตระโหสิยังโคภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสักเคนะสัทธิง ปัจจมะเตหิภิกขุสติสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจะโลกธาตุเทวตาเยภุยนะสันนิปริตาโหติภควันตังทัสนยาภิกขุสังขจะยานูนามยัมปิเยนะภควาเตนุปัสสกเมยามะอุปสกมิตวาภควโตสันติเกปัน เจกะคาทังภาเสยยามาติ อากโทตาเทวตาเสย ยะถาปินามาภารวะปุริโสสัมมิตังวะพาหังปัสสาเลยยะปัสสริตังวะพาหัง สามิชยเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปรโตปะตุระสุอากโทตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัทังสุเอกมันตังตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภสิ มหาสมโยปวนาสมิงเทวกายสมากตาอาคตามะอิมังธรรมสมยังทังกิตาเยวะอปาริสังคติ อากโทปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภสิตาลาภิกขโวสมาสังสุจิตังอัตโนชุกมะกังสุสารถิวาเนตานิ ขเหต วาตะ อินทรียานิลักขันติปันติตาติอากโทปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภาสิเชตวาคีลังเชตวาปริคังอินทคีลังโอหัจมะเนชาเตจันติสุทาวิมาลาชาคุมตาสุนตาสุสุนาคติ อากโทปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภาสิเยเกจิพุทธังสนังกตาเสนเตขมิสันติอปายาภูมิงปหายามนุสังเทหังเทวกายังปุริปุเรสติติ อากโทภควาภิกขุอมเตสิเยพุยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตา สันนิปริตาโหติตถาคตังทัสนยาภิกขุสักขจายเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติมัทนานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรามายวัฏตา
แล้วแล้วแล้ววันนั้นเนี่ยทำไมเฮงเขาถึงไปอยู่ในร้านคุณได้
สันนิปริตาเอสุงเสยยะปิไมหังเอตริเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตามัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรามายวัฏตาสันนิปริตาภวิสันติเสยยะปิไมหังเอตริอาจิคิสามิภิกขเวเทวกายนังนามามิ
แล้วกรณีที่มีคนบอกว่า
กิต ตยิสสามิภิกขเวเทวกายนังนามามิเทสิสามิภิกขเวเทวกายนังนามามิตังสุทะตัง สุนาถะสาธุกังมานัสสิกโรถภาสิสามิติเอวัมพันเตติโคเตภิกขุภควโตปัญจโสสุงภควาเอตระวจะ
อันนี้ไม่ทราบค่ะ เพราะว่า ต้องถามแฟนกับพวกเขาหนูไม่ทราบเรื่องแอร์เรื่อง
สิโลกะ มนุกัสสามิ ยะถาภุมาตทัสสิตาเยสิตาคีริขพลัง
ค่าใช้อะไรหนูไม่ค่อยรู้ค่ะหนูก็
ปหิตัตตาสมหิตา
ในใน ในที่เราบอกว่าเขาได้อยู่คนเดียว
ปูทูสีหวาสลีนาโลมหังสัพพิสัมพุโนโอตตามนัสสะสุทธาวิปัสสนามานาวิลา
ได้หน่อยได้กว่า หนูก็เออ
พุโยปัจจสเตตวาวเนกปิลวัฏเวตโต
เออตั้งใจอะไร ก็แกให้ดูแลให้คุยแค่นั้นเองค่ะ
อามะ อามันตยิสัทธาสาวเนสนิระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานันตภิกขเตจะอัตตปมะกลุงสุต
นานนานอยู่นะพี่เขาก็ไปไปมามาไป
ว่าพุทธศาสนาเตสัมปาตุหุยานัง
เขาก็มีร้านอยู่ที่สิงคโปร์ก็ไปไปมามาแล้วก็กลับเข้ามาที่ไทย
อามนุสสานาทัสนังอัปเปเก สตมัตทักคุงสหัส สังอาถาสตลิงสตังเอเกสหัสสานัง อามนุสสาสนานัทักซุงอเปเกนันตมัตทักคุง
อยู่ที่ร้าน
ทิสาสภาอุภาอหุงตัญจสพังอภิญญายาววกิตวานัจกุมาตโต
ที่เนี่ย
อามันตยิสถาเสาเดเนรเตเทวกายาภิกันตาเตวิชนาถภิกโวเยโวหังกิติสามิคิเลหิอนุปโสสัตตสหัสสาวายคภุมากปิลวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกมุภิกขุนังสมติวนัง ชาสหัสสเหมวตายคานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกมุภิกขุนังสมติวนัง สัตตคิลาติสหัสสยคานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุภิกขุนังสมติวนังอิเจเตโสราสสหัสสยคานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุภิกขุนังสมติวนังเวสามิตาปัญจสตายคานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุภิกขุนังสมติวนัง กุมพีโรราชาไคโกเวปุลสานิเวสนังยโยนังสาตสหัสสังยคานังปยิรุปัสสติกุมพี โรราชาไคโกโสปะกัสมติวนังปุริมันจติสังราชาทาตระโทปัสสติคันธพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภาโวอินทนามามาภาลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนมทามานาอภิกมุภิกขุนังสมติวนัง ทักขินันจติสังราชาวิรุโรหะตปัสสติคุมหารานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภาโวอินทนามามาภาลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนมทามานาอภิกมุภิกขุนังสมติวนัง ปัจฉิมันจติสังราชาวิรูปโคปัสสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภาโว อินทนามามาปาราอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกมุภิกขุนังสมติวนัง อุตรัญจติสังราชากุเวโรตปัสสติยาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภาหาโวอินทนามามาภาราอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกมุภิกขุนังสมติวนังปุริมาทิสังทัตระโททักขิเนนวิโรโคปัจฉิเมนวิรูปโคกุเวโรอุตรัญสังจัตโรเตมหาราชาสมันตาจตโรทิสาทัทธารามานาอัทังสุวเนกปิโลวัฏเวเตสังมายาวิโนทัสสะอาคูวจันติกทัสสะมายากุเตนทุเวเตนทุวิตูจปิโตสหะจันทโนกามาเสโส กามาเสโทจากกินุคันทุนิคันทุจัปปนาโทโอปมัญโยจัเทวสุโตจมาตลิจิตตเสโนจักขนโพนโรราชาชโนสโกอาคูปันเจกัสสิโคเจวะติมพลูสุริยาวัจสาเอเตจัญเยจราชโนคณภาสหราจุพิ โมทามานาอภิกมุภิกขุนังสมติวนังอาทาคูนัสภานาคาเวสลาสหตจกา กัมพลัสสัตตระอาคูปยคาสหยติพิยามุนาทาตละทาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอลวานโนมหานาโคโสปาคาสเมติวนัง เยนะคาราเชสหสารันติทิพาทิชาปคีวิสุทธจักคู่เวหายสาเตวานาชปตาจิตตาสุวนาเอติเตสานามังอัมพยันตทานาคาราชานามาสิสุปโนเขมากาสิพุทโธสัญญาหิวาจหิ อุปวายันตานะนาคาสุปันนาสนามัคังสุพุทธัง
ก็ น้องน้อง
ชิตาวาชิระหเตนะสมุทังอสุรสิตาภาโตวาสวะเสติทิมันโตยสัสสิโนกรกัญชามหาพิสมาอสุราธนาเวคัสสาเวปจิติสุจิติจาปหาราโทมนุจิงสหสตัญจาผลิปุตตนังสเพเวโรจานามกาสันนหิตวาผลิงเสนังลาหุธมุปะคมุงสมาโยธานิภารันเตภิกขุนังสมติงวนังอาโปจะเทวาปัทวีจเตโชวโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจักยสสหเมตตากรุณากายกาอากูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสถากายาสัพเพนรัตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกมุภิกขุนังสมติงวนัง เวทูจะเทวาสหรีจะสมาจะทเวยมาจันทัสสุปริสาเทวาจันทมาคูปุรคิตาสุริยสุปริสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตานักขตนิปุรคตวาอาคูมันทวาลหกาวสุนังวัสโวเสโทสโกปาคาปุรินทโท ทัสเตทัสถากายาสัพเพนะตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัตติโนโมธรรมนาภิกมุภิกขุนังสมติงวนัง
เอกสาร
อาทาคูสัพภูเทวาชลามัก
เกี่ยวกับ
คิสิคาลิวะลิสกาจาโลชาจะอุมมาบุพเดภาสิโนวรุณาสารมาจะอจุตาจาเนชกาสุรยารุชิลาอาคูอาคูวาสวเนสิโนทัสเตทัสถากายาสัพเพนะตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมธรรมานาภิกมุภิกขุนังสปติงวนัง สมนามหาสมนามนุสสามนุสตมา
ต้องต้องต้องหาให้หาเอกสารให้ครบ
คุณเมย์อันดับหนึ่งเนี่ย
คิทธาปทุสกาอาคูอาคูมโนปทุสกาอัฏฐคูรโยเทวาเยจะโลหิตวสุโนปราคามหาปราคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสถากายาสัพเพนรัตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมธรรมานาภิกมุภิกขุนังสมติงวนังสุกากลุมหาอรุณาอาคูเวคานาสาสหะโอทาตะไคหาปโมคาอาคูเทวาพิจักนาสธามตาหารัก
เพราะว่าเด็กนักศึกษาบางคนเขามานั่งกินในร้าน
หารัคชามิสกาจายสัสสิโนทันยังอาคาปจุโนโยทิสาภวิสติทัสเสเตทัสถากายาสัพเพนะรัตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมธรรมานาภิกมุภิกขุนังสมติงวนังเคมิยาตุสิตายามะกัตกาจายสัสสิโนลภิกาลามาเสทาโชตินามาจะอสวานิมมานารติโนอาคูอาคูปรณิมิตาทัสเสเตทัสถากายาสัพเพนะรัตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมธรรมานาภิกมุภิกขุนังสมติงวนัง สัทเทเตเทวนิกายสัพเพนะรัตวานิโนนามันวยนาอาคันชุงเยจันเย
ไม่ค่ะ
สัตติสาสหปวุฒาจริมะคิลัง โอคะตินนะมนาสวังทักเขโมคะตะ ตลังนาคังจันทวังอสิตาติตังสุภมาปรมโตจัปุตตาทิมโตสหสนังโกมโลติโสจัโสภาคสปติงวนังสหัสสะพรหมาโลกนังมหาพมาพิดิทติอุปโนชุติมันโตพิสกายโมยัสสิโสทัสเสถะอิสลาคูปันเจกวัสวัติโนเตสัญจมัจโตอาคาหาริโตปริวาริโต
ช่วยเราค่ะ
เตจัสพเพอภิกันเตเส้นเทเทเวสภามะเกมลาเสนาอภิกามิปัสสะการหัสสามัญญทังเอถะ คันหาถาพันธถาลาเคนาพันธมัทุโวสมันตาปริวาเรถามาโวมุจิถโกจีนังอิติตถามหาเสโนกันหัสเสนังอเปสยิปานินาตระมหาจัสสลัง กัดวานาเพลวังยถาพวุสโกเมโคธนยันโตสวิสุโกตถาโสปจุทวติสังคุโทอสยังวเสตัญจสัพพังอภิญญายาววะคิตวานะจักุมาตโต อามาติสถาสาวเนสเนรเตมาราเสนาภิกันตาเตวิชานาภิกโวเตจะอาตัป
กว่าๆค่ะสองเดือน
ปมะกรุงสุดวาพุทธศาสนังวิตระหิปะกมุงในสร้างนมปปิสยุงสัพเพวิคิตสังคมาพยติตายสัสสิโนโมทันติสหภูติสวกาเตชเนสุตติ มหาสมัยสตังนิติตังสตมัง
ค่ะ
บทสวดจุลชัยปกรณ์นะโมเมพุทธเตชะสารัตนตยธรรมิกาเตชะประสิทธิปสีเทวานารายะปรเมสุราสิทธิพรหมาจะอินทาจตุ จะจตุโลกาคัมภีรกาสมุทธาภูตุงคังคาจะสัพพมาชยประสิทธิพวันตุเตชัยยะชัยยะธรณีธรณีอุทธิอุทธินาทีนาทีชัยยะชัยยะคโคลตลนิไสนิไลสายเสนาเมรุจพลนรชีชัยยะชัยยะคัมภีรส้มพีนาเคนหนาดีปีศาจจะภูตากาลีชัยยะชัยยะทุนิมิตาโลคีชัยยะชัยยะสิงคีสุธาธนมุขชาชัยยะชัยยะ วรุณมุขซาตลาชัยยะชัยยะจำปาทินาคากุลคันถักชัยยะชัยยะคัจคนตุลังสุกุล ภุชังสีหพยคทีปาชัยยะชัยยะ วรุณมุขยาตาชิตะเสนาลีปุณสุทินาดีชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยะชัยยะธรณีตะเลสทาสุชัยยาชัยยะชัยยะธรณีสันตินาสทาชัยยะชัยยะมังกลาลัญญาภวเคชัยยะชัยยะวรุณยาเคชัยยะชัยยะลักเสสุลพุชเตชาชัยยะชัยยะพรหมเมธคนาชัยยะชัยยะราชาธิราชสัจชัยชัยยะชัยยะผัตวิงสัพพัง
ขออนุญาตถามแบบนี้เอ่อเฮงเองเนี่ยคุณรู้ไหมเขามีพฤติกรรมที่ชอบไล่ทำร้ายคนไทยที่เป็นเอ่อไรเดอร์
ชัยยะชัยยะอรหันตาปัญเจกพุทธสาวังชัยยะชัยยะมเหสุโลหโลหลินเทวาชัยยะชัยยะพรหมสุรโคชัยยะชัยยะนาโควิโลโกวิรุปโคจันทิมาลวิอินโทจัเวนัตเตโยจักเวรูวรุโนปิจะอคิวายโยจัปชุนโหกุมารโรธาตรัตโกอัฏฐารสามหาเทวาสิตาปสะ สิทธิตาปสะอาทโยอิสิโนสวกาสัพพาชัยยะราโมภวันตุเตชัยยะธรรมโมจัสังโฆจัสสะปาโลจัชัยกังเอเตนะชัยเตชยนะชัยสด ที่ภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชยมังคลังชัยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมาลัสสัจจปาปิมโตปราชโยโคเสียมโพธิมันเตปโมทิตาชัยตถา พรหมคณาเมสุโนชัยโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมาลัสสัจจปาปิมโตปราชโยโคเสียมโพธิมันเตปโมทิตาชัยตถา อินทคณาเมสิโนชัยโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมาลัสสัจจปาปิมโตปราชโยโคเสียมโพธิมันเตปโมทิตาชัยตถาเทวคณาเมสิโนชัย ชัยโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมาลัสสัจจปาปิมโตปราชโยโคเสียมโพธิมันเตปโมทิตาชัยตถา สุปนคณาเมสิโนชัยโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมาลัสสัจจปาปิมโตปราชโยโคเสียมโพธิมันเตปโมทิตาชัยตถา นาคคณาเมสิโนชัยโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมาลัสสัจจปาปิมโตปราชโยโคเสียมโพธิมันเตปโมทิตาชัยตถา สัพพมาคณาเมสิโนชยันโตโพธิยามูเลสกนังนันทิวัฒโน
ต่างคนต่างสื่อสารกันไม่รู้เรื่องด้วยค่ะพี่น้องเขาก็พูดไทยไม่ได้
เอวังตวังวิชโยโหหิเสสุชยมังคะเลอปราชิตปลังเกสิเสปตวิโปคะเลอภิเสเกสัพพะพุทธนังอังคปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุจิตังสุกโนสุมุโตจัสสุยิทังพมจาริสุปะทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปะทักขินังปะทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปะทักขินาปะทักขินานิกัต วานะลัพพันตเทปะทักขิเนเตอัตถะสุกิตาวิรุณหา พุทธศาสเนอโลคาสุกิตาโทหัสหาสเปหิยตพิสุนันตุโพนโตเยเทวะอัสมิงท่าเนอธิกตาทีคายุกาสัทธาหตุสุกิตาหตุสัพพทาดาคันตุสัพพสัตตนังลักขันตุชินสัสนังยากาจิปัฒนาเตสังสพเพปุเรนตุมโนรธายุตตะกะเลปวัสตุวสังวัสสาวลหกาโลคาจุปัทวาเตสังเนวาเลนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยถาละหัง
ไม่รู้อะไรเนี่ยค่ะไม่
โอเค
คำของครูที่หน้าร้านบ่อยๆ
เอางี้ คุณเมย์ผมไม่รู้คุณทราบหรือเปล่านะว่าคนของคุณเนี่ยมีพฤติกรรมแบบนี้แล้วคุณบอกไม่มีเนี่ยอันนี้นะอ่า
บทสวดธรรมานิยมสุตตัง เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสวัตถิยังวิหารติเชตวเนอนาถปิณฑิกัสสะอรเมตัตละโคภควา ภิกขุอมันเตสิภิกขโวติภัทันเตติเตภิกขุภควโตปัญจสสุงภควาเอตนะโวจะ
กรณี
อุปปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปปทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมัต ทิตตาธรรมเนียมตาสัพเพสังขาราอนิจจติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชตวาอภิสเมตวาจิกติเทเสติ ปัญญาเปติปัฏฐเปติวิปรติวิภัชติอุตตนิกรติสัพเพสังขาราอนิจจติอุปัฏฐวาภิกขเวตถาคตานังอนุปัฏฐวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมติตตาธรรมเนียมตาสัพเพสังขาราทุกขชาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชตวาอภิสเมตวา
คุณเมย์ฟังนี้นะ
อาจิกติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิปรติวิภัชติอุตตนิกรติสัพเพสังขาราทุกขชาติอุปัฏฐวาภิกขเวตถาคตานังอนุปัฏฐวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมติตตาธรรมเนียมตาสัพเพธัมมาอนัตตติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชตวาอภิสเมตวาจิกติเทเสติ
ฟังนี้นะ
ปัญญาเปติปัตตเปติวิวรติวิภัชติอุตตานิกรติสัพเพธัมมานัตตติอิธรรมโวจะภควาตัมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังพินันทุนติ
คนกลุ่มนั้นหนึ่งในนั้นมีคนอยู่ไหม
ภัทเทกรัตตคาถาอาตีตังนาวาคะเมยยานาปฏิกังเคอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยถาตีตปะหินันตังอปัตตัญจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งที่เป็นอนาคตก็ยังไม่มา
คนนั้น
ปัจจุปันนันจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิลังอสังกุปังตังวิธามนุภรุหเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้อาเชวะหิมาตปังโกชัญญามะนังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นาหีโนสร้างคลันเตนามหาเสเนนามัจจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชผู้มีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตปิงอาโหรตมาตันติตังตังเวภัทเทกโรติสัตโตอจิกเตมุนิติ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวกขณะสัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอาทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืน อาวสังมายามริตัพพังอันเราพึงจะตายเป็นแท้มรณะปริโยสานังเมชีวิตตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะควรที่จะสังเวชอายังกายโยอจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปตวิญญาโนคันปราศจากวิญญาณฉุดโถอันเขาทิ้งเสียแล้ว
เขาคงจะเป็นคน ก็ไม่ไม่ใช่คนแบบนี้นะคะ
อาทิเสสติจากนอนทับปฐวิงซึ่งแผ่นดินกลิงคลังอีวะประดุจดั่งท่อนไม้และท่อนฟืนนิรทังหาประโยชน์ไม่ได้อนิจจาวรสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปัฏฐวยธรรมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปัชชิตวานิรุชันติครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังอุปัสสโมสุขโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามรณันติจัตสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มริสุจัมริสเลที่ตายแล้วกำลังจะตายตถเถวะหังมริสามิเราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิเมเอถาสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย
เขาค่ะเพราะว่าพี่พี่ไรเดอร์มาหลายคนถือถืออาวุธมาด้วย
บทสวดเมตตายังกิจจิ ยังกิจจิกุศลังกัมมังกัสสเปหิปะเทกตังปุญญโนอนุโมทตุสุนันตุโพนโตเยเทวะอัสมิงท่าเนอธิกตาทีคายุกาสัทธาหตุสุขิตาหตุทุกขาปมุจจตุมาตาปิตาสุขิตาหตุทุกขาปมุจจตุสัพเพยติกาสุขิตาหตุทุกขาปมุจจตุสัพเพอายติกาสุขิตาหตุทุกขาปมุจจตุสัพเพปีศาสัพเพยัคฆาสัพเพเปตาสุขิตาหตุทุกขาปมุจจตุสัพเพอาจาริยุปัชฌยาสุขิตาหตุทุกขาปมุจจตุสัพเพนักขตาสุขิตาหตุทุกขาปมุจจตุสัพเพเทวาสุขิตาหตุทุกขาปมุจจตุสัพเพสมตินาสมิชันตุโว
เอ่อเห็นเห็นก็
บทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอคติมายาอิติภควานะโมโพธิสัตโตอคติมายาอิติภควานะโมโพธิสัตโตอคติมายาอิติภควา
มันเป็นเหตุการณ์ต่อเนื่อง ครั้งแรกเลยเนี่ยเขาไป
ปฏิทนาคาถาหันธรรมยังเทวตาที่ปฏิทนาคาถาโยพนามาเส ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเพ ทูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตาธรรมทาเนนะพนตุปูชิตาโสทิงกโรนเตทะวิหารามันทะเรเทราจามัชชานวกาจพิกโวสารามิกาธานาปติอุปสกาคามาจเทสานิคมาเจสลาสัปปานะภูตาสุกิตาภวันตุเตชลาภุชาเยปิ อัคสัมภวาสังเสรชาตาทโวปปาติกาเนยานิกังธรรมวรังปฏิจเตสเปหิทุกขสักโรตุสังขยังธาตุจีรังสตังธัมโมธรรมทราชปุคลาสังโฆโหตุสมัคโควะอัฏฐายจะหิตายจะ อัมเหลักตุสัทธัมโมสัพเพธัมมาจาริโนวุทิงสัมปปเนยามะธัมเมอริยปเวทิเตสปันนาโหตุสัพเพหิปานิโนพุทธศาสเนธัมมาทารังปเวชันโตกาเรเทโวภวสตุวุฒิภาวายสัตนังสมิทังเนตุเมธานิงมาตาปิติติตาจะอรัชชังนิจังลักตุปุระกัง เอวังธัมเมนะราชาโนปชังลักตุสัพพทา
ทราบพี่เขาก็น่าจะมันก็ไม่
เทวตาอุยโยชนคถา ทุกขปัตตาจนิทุกขาพยาปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหตุสัพเพหิปานิโนเอตาวตาจะอามหิสัมปทังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทัตตุสัทธายาสีลังนักตุสัพพทาภาวนาพิรตาโหตุขจตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาพระปัตตาปัญเจกานันจายังพลังอรหันตานันจเตเชนะละขังพนามิสัพพโส สุมังคลคาถาโหตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพาพุทธานุภาเวนะโสทิโหตุนิรันตลังโหตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสทิโหตุนิรันตลังโหตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพาสังฆานุภาเวนะโสทิโหตุนิรันตลัง
เอาที่
สัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะระคังพานามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะระคังพานามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะระคังพานามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะระคังพานามิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะระคังพานามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะระคังพานามิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะระคังพานามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะระคังพานามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะระคังพานามิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า มารดาบิดาของข้าพเจ้า นางสาวทินทิลางามรัตนกุล นางอรทัยงามรัตนกุล นายสมทิพย์งามรัตนกุล ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า
ไม่มีค่ะ
ขอให้สัตว์เลี้ยงของข้าพเจ้าแคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ขออุทิศส่วนกุศลนี้มอบให้แด่ นายสหวัฒน์อนุกูลวัฒนา นายกฤษดาประชาสินชัย นายวิภูบัวประดิษฐ์ผู้ล่วงลับไปแล้ว ขอให้ความสุขสวัสดีจงมีแก่เหล่าเทวดาทั้งหลายทั้งปวงที่ได้มาฟังการสวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิ ตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลาย ผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคล สู่ตัวข้าพเจ้า สู่วัตถุมงคล พระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งอมฤตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ตัวข้าพเจ้า แก่คู่แก่ผู้ครอบครองวัตถุมงคล และผู้บูชาวัตถุมงคลทุกประการ เทอญ
โอ้ตกใจเลย โอเค ครับแล้ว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 คุณเมย์อยู่ที่นานยังครับ